สวัสดีครับผมปานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ฝนกำลังลงนะครับที่ เมืองงอยนะครับ ประเทศลาวนะฮะ ฝนกำลังกระหน่ำลงมาอย่างหนักนะครับ ลมแรงมากครับเพราะว่าเป็น อุ้งน้ำนะครับด้านนู้นก็เป็นภูเขาหินปูนในสายฝนนะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่ง นี่ครับมองเห็นเม็ดฝนไหมครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สวยอีกแบบหนึ่งครับ ตอนนี้ฝนเริ่มสาดเข้ามาในร้านครับ